สวัสดีครับพามาดูรถ แบ็คโฮครับรถขุดครับตัวนี้ SANY ครับ SY205C ครับผม ตักดิน ใส่รถบรรทุก6ล้อครับ ช่วงเวลาประมาณ5 โมงครับ แต่จริงๆทีมงานเขาจะเลิกแล้วแหละ ก็น่าจะอีกประมาณสักเที่ยว2เที่ยวครับผู้สวยครับนี่ไหม บรรยากาศประมาณเนี้ยแดดไม่มีแล้วครับ แต่ภาพนี้น่าจะโอเคอ่ะสวย ผมได้มุมแบบพอดีเลย นี่ครับ ตัว SANY ครับ อยู่กับฮีโน่ เมกา สีสวยครับทีมงานนี่ครับ นี่ โอ้โหท่อ3รูครับหายใจสะดวกโล่งเลย ให้ตักแป๊บเดียวครับ เสียดายวันนี้ผมมามันช่วงบ่ายๆนะมาถึงก็4 โมงกว่าแล้ว ช่วงเช้าฝนตกครับเนี่ย นะ กะว่ามาสงสัยทีมงานไม่ได้ทำงาน แต่มาโชคดีครับ เดี๋ยวพอมีรถ ให้ได้ถ่ายคลิปอยู่ครับเนี่ยโอ้เต็มแล้วดูครับอัดให้แบบพูนๆเลย นี่ครับ สีม่วงครับผม เนี่ย ให้ดูเนี่ยทางชันขนาดไหนมาดูครับเนี่ย ชันนะครับเนี่ย ขึ้นไปแล้ว มาดูกันนี่ต่อครับผม อากาศดีครับเปิดกระจกเลย <laughs> ไม่ต้องแบบเปิดแอร์เลยครับเพราะว่า แดดก็ไม่มี เย็นสบายด้วยครับเมื่อเช้าฝนตกด้วย อากาศชุ่มชื้น เนี่ยพ่อเกษตรกันมากครับ รถดั้ม สวยครับรุ่นนี้ไหม รอเลยครับรูปทรงได้เลยนะ SY205C ครับ แล้วฝั่งนู้นก็เป็นตัวโคมัตสุครับผม PC 130กับตัวฟูโซ่ครับ นะขึ้นเนินไปแล้ว เดี๋ยวผมหลบก่อน อีกคันก็ถอยมาอยู่ครับ เดี๋ยวก็อยู่ประมาณนี้ นี่ระยะปลอดภัยครับผม <laughs> รถไหลมาก็ยังพอหลบได้ครับอยู่ห่างๆต่อไป ด้านบนก็ ด้านบนนี่เรียงกันเลยครับเนี่ยรถจอดแล้ว นู่นฟังนู่นรถติดหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยติดครับ ต้องใช้รถไถอะดันครับ ทยอยลงมาแบบ เรื่อยๆเอาดูนี่คันนี้สวยครับเนี่ยสีบรอนซ์ สีเทาบรอนซ์ครับดูกระจกครับผมไฟเป็นทับเลย สมอทองครับ <laughs> ฮิโน่ฮิโน่ นี่ นี่เขาตักไส้แบบด้านข้างเลย จริงๆมี รถดำติดด้านบนครับแต่มันไกลเกินครับ ดูคันนี้ต่อ กระบะใหญ่ครับเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาใส่กี่ตันครับเนี่ย เอามัวจะดูฝั่งนู้นครับคันนี้ออกไปแล้ว นี่ก็ตักใส่เยอะเหมือนกันนะครับเป็น6 ล้อ 6 ล้อช่วงแบบช่วงยาวอ่ะ มาทีเดียวคุ้ม ทีเดียวคุ้มครับ ตรงนี้ก็สวยครับ ต้องหลบไฟครับ ไม่มีกล้องหลัง จังหวะที่รถหันไปครับต้องรีบ มาแป๊บเดียวครับเต็มแล้วครับ <laughs> แค่เดินแบบ หลบมาฝั่งนี้ครับ6 ล้อแป๊บเดียวเต็มเลยดูบุ้งกี โอ้นี่ใกล้เลย ครับก่อน ดูกันแบบเพลินๆนะครับผม เสียงไหม เบรกครับเอียดๆเลย โอ้ยฝั่งนู่นครับ เดี๋ยวจะจัดให้อีกสักคลิปหนึ่งดูฝั่งนี้ก่อน ตัวนี้ครับ SY205C นะครับผม ตัวนี้รถขุด20 ตันครับ20 ตันครึ่งนะ เครื่องยนต์ก็เป็นของ SANY ครับผม158 152ครับแรงม้าครับ ตัวนี้6สูบนะครับผม รอครับ ตัวนี้รอเลย6สูบ แป๊บเดียวเต็มครับเนี่ย ใช่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัว PC ครับอีกค่ายหนึ่งโคมัสุ เดี๋ยวลาไปพร้อมกับคันนี้นะครับ SANY ครับผม SY205C ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ